ประโยชน์ของการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้น ขั้นแรกมีพื้นฐานบางอย่างที่ต้องทำความเข้าใจ ตัวตนทางกายภาพของคุณคือบุคลิกภาพของมนุษย์ในชีวิตปัจจุบันของคุณ ตัวตนที่สูงกว่า คือบุคลิกทางวิญญาณหลายชีวิตของคุณ ตัวตนนี้ช่วยให้คุณมีมุมมองที่สูงขึ้น และความสามารถในการเชื่อมต่อโดยตรงกับผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณ เพื่อสนับสนุนการเดินทางของคุณ เมื่อคุณใช้ชีวิตจากตัวตนทางกายภาพ คุณจะถูกโลกทางกายภาพครอบงำได้ง่าย เพราะคุณไม่มีความแข็งแกร่งภายในมากนัก ในทางตรงกันข้าม การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณมีประโยชน์มากมาย ชีวิตของคุณมีความหมายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ คุณมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า และเหตุการณ์ในชีวิตของคุณก็มีจุดประสงค์ คุณมองว่าความทุกข์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต คุณได้รับพลังและคุณกำลังร่วมสร้างชีวิต ชีวิตของคุณรู้สึกมหัศจรรย์ คุณรู้สึกได้รับการสนับสนุนและเชื่อมต่อ เป็นประสบการณ์ที่อ่อนน้อมถ่อมตนและปลอบโยน ที่จะตระหนักได้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว หากคุณเปิดใจ คุณจะพบกับการเชื่อมต่อที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ ด้วยตัวนำทางจิตวิญญาณ และตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ วิธีการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้น มีหลายวิธีในการเชื่อมต่อ บางวิธีก็ง่ายและสะดวก และบางวิธีก็ต้องการการฝึกฝน เช่นการมีความฝันที่ชัดเจน สิ่งแรกและสำคัญที่สุด ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ พูดกับคุณในสถานะความฝัน ขอบเขตแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ นั่นคือสถานะที่โครงสร้างทางจิตทั้งหมด ถูกดึงออกไปและยึดเพื่อควบคุมความเป็นจริงของคุณ เป็นช่วงของการนอนหลับที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม เมื่อการทำงานของเซลล์ประสาทในสมอง มีการเคลื่อนไหวพอๆกับในช่วงเวลาตื่น โดยมีข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือร่างกายของคุณจะผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ความฝันที่จำได้อย่างชัดเจน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับช่วง อาร์ อี เอ็ม และนี่คือช่วงเวลาที่คุณเข้าถึงจิตสำนึกที่สูงขึ้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการการขยายจิตสำนึก เพื่อเริ่มจดจำความฝันและจดบันทึกไว้ นักปราชญ์เป็นตัวแทนของคำแนะนำและภูมิปัญญา ตัวตนที่สูงขึ้นหมายถึงการรวมกัน คุณสามารถใช้แม่แบบใดก็ได้ภายในความฝันที่ชัดเจน และถามคำถามของคุณ เมื่อคุณจำความฝันได้สม่ำเสมอ คุณจะเชี่ยวชาญในการฝัน รู้ตัวและเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณอย่างมีสติในความฝันที่ชัดเจน หรือการทำสมาธิให้สูงขึ้น การทำสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณอย่างมีสติ จิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณไม่ได้แยกจากคุณ มีอยู่เสมอและโดดเด่นด้วยความถี่การสั่นสะเทือนสูง เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงความรักและความกตัญญูอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณให้อภัยอย่างแท้จริง นั่นคือเมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกที่สูงขึ้น ดังนั้นการทำสมาธิจึงออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ และรวมเข้ากับการรับรู้ประจำวันของคุณ คุณเป็นมากกว่าที่คุณคิด คุณเป็นมากกว่าร่างกายของคุณ ที่ถูกผูกมัดด้วยเวลาและสถานที่ คุณมีความรู้เหนือความเชื่อของคุณเมื่อมีระยะห่างระหว่างตัวตนทางกายภาพและตัวตนทางจิตวิญญาณของคุณน้อยลง ประสบการณ์ทางวิญญาณของคุณจะไม่ดูแปลกหรือเป็นบ้าอีกต่อไป และมันมาพร้อมกับการฝึกฝนว่าคุณเป็นใครนอกเหนือจากตัวตนทางกายภาพของคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป มันเกี่ยวกับการมีสติและเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์คุณสามารถใช้การทำสมาธิเพื่อช่วยให้คุณพบกับตัวตนที่สูงขึ้นได้ เมื่อคุณรู้สึกถึงตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ คุณสามารถถามคำถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ตัวตนที่สูงขึ้นจะไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ เปิดรับคำตอบที่คุณได้รับไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม อย่าลืมว่าคำตอบของคุณอาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่นคำพูด ความรู้สึก รูปภาพ หรือความรู้สึกเปิดใจรับสิ่งที่เกิดขึ้น จดบันทึกทุกสิ่งที่เข้ามาทางออนไลน์ เนื่องจากสิ่งต่างๆอาจชัดเจนขึ้น หลังจากตื่นขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ว่าเป็นความสอดคล้องกับความฝันของคุณหรือไม่ หรือจะเป็นการจดบันทึกหรือการเขียนตามสัญชาตญาณ คุณสามารถถามคำถาม หรือเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ คำตอบแรกที่แสดงความรู้สึกทันที จากนั้นกลับไปอ่านอีกครั้ง โดยตระหนักถึงการตอบสนองทางร่างกายและอารมณ์ของคุณ คุณจะเห็นว่าคำตอบของคุณมาจากอัตตาหรือตัวตนที่สูงกว่า การจดบันทึกยังช่วยให้เข้าใจถึงข้อความที่คุณไม่ได้รับในทันที หากคำตอบดูฉลาดกว่าปกติ นั่นคือตัวตนที่สูงกว่า หากคำตอบดูเหมือนถูกบังคับ หรือดูเหมือนว่าคุณกำลังบอกคนอื่น ในสิ่งที่พวกเขาต้องการจะได้ยิน แสดงว่าพวกเขามาจากอัตรา หรือจะเป็นการจินตนาการ ผู้คนมักมองข้ามจินตนาการไป แต่มันเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสามารถในการสร้างสรรค์ของคุณ ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถสร้างสถานการณ์ที่คุณเชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้ แม้ว่าจะรู้สึกเหมือนเราสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา แต่จินตนาการก็มาจากตัวเรา จินตนาการมีสองส่วน ใช้งานและไม่โต้ตอบ ในส่วนที่ใช้งานอยู่ คุณจินตนาการถึงการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ในความเป็นจริงคู่ขนาน และจากนั้นคุณยังคงเปิดรับสิ่งที่เข้ามา คุณจินตนาการถึงตัวตนที่สูงกว่าของคุณในรูปแบบกายภาพ เช่นเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ข้างๆคุณ หรือคุณสามารถจินตนาการว่าตัวเองถูกห้อมล้อมด้วยความรักและความอบอุ่น ไปกับภาพใดก็ได้ที่เหมาะกับคุณ จินตนาการไม่ได้สื่อสารด้วยภาพเท่านั้น แต่ยังสื่อสารด้วยความรู้สึกและอารมณ์ ดังนั้นจงเปิดใจรับข้อมูลของคุณ วิธีพูดคุยกับ Higher Self หรือตัวตนที่สูงกว่าของคุณ พวกเราหลายคนเชื่อในสิ่งที่พวกเรารับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทางร่างกายเท่านั้น ผลที่ตามมาคือ เรามักจะละเลยแง่มุมที่สำคัญอย่างมหาศาลในตัวเรา นั่นคือความกระตือรือร้น คิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณที่สามารถรับรู้พลังงานโดยไม่มีข้อจำกัดทางกายภาพ ดังนั้นการพูดคุยกับ Higher Self ก็เหมือนกับการปรับสัญชาตญาณของคุณ โดยการถามคำถามและฟังสิ่งที่เขาพูด ต้องอาศัยการฟังอย่างลึกซึ้ง ความไว้วางใจและความอดทน เพราะคำตอบจะมาถึงเวลาที่เหมาะสม เช่นเดียวกับสัญชาตญาณ มันไม่ได้เกี่ยวกับความอ่อนไหวของคุณ แต่เป็นเสียงภายในของคุณ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังคุยกับเพื่อนในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง คุณไม่สามารถได้ยินพวกเขา ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถพูดคุยกับ Higher Self ของคุณได้ หากคุณมีเสียงรบกวนภายใน และไม่ได้ยินว่า Higher Self ของคุณพูดอะไร ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือลดหรือเลิกคิดมาก และการปลูกฝังการฟังอย่างลึกซึ้ง คุณสามารถพูดคุยกับ Higher Self ของคุณ โดยใช้วิธีการเชื่อมต่อ เมื่อสร้างการเชื่อมต่อแล้วคุณสามารถสนทนาได้ โปรดทราบว่าข้อความที่คุณอาจได้รับจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณ มักจะอ่านไม่ออก คลุมเครือ และทำให้ยุ่งเหยิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขามาหาคุณในความฝัน การเขียนบันทึกข้อความที่เป็นความลับและเป็นสัญลักษณ์เหล่านี้ช่วยได้ เพราะบางครั้งคำตอบจะชัดเจนเมื่อคุณเขียนเกี่ยวกับข้อความเหล่านี้ บางครั้งคุณสามารถได้ยินเสียง ในบางครั้งคุณจะได้รับภาพหรือการกระตุ้นให้ทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ความสามารถอย่างหนึ่งที่คุณจะพัฒนาขึ้นเมื่อคุณคุ้นเคยกับการได้ยินตัวตนที่สูงกว่าของคุณ คือความสามารถในการแยกระหว่างเสียงที่อิงจากความกลัวของอัตตา กับเสียงที่ไม่มีที่สิ้นสุดนิรันดร์ของ Higher Self คุณสามารถพัฒนาการรับรู้ที่กระตือรือร้นเกี่ยวกับร่างกายของคุณ ในฐานะผู้แปลข้อความของตัวตนที่สูงกว่าของคุณ